เมื่อพี่น้องกดไปในเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ WAM Global online นะครับ ถ้าพี่น้องจะเห็นถึง WAM HIM THAILAND ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับงานพันธกิจของเรานะฮะที่ผมเคยแบ่งปันไปมีนมัสการนะศิลปะแล้วก็งานสื่อมีเดีย และข้างล่างเนี่ยพี่น้องสามารถที่จะดูไฮไลท์ของ กิจกรรมงาน WAM นะฮะในช่วงที่ผ่านมาได้ผ่านทางตรงนี้เลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากที่จะให้พี่น้องได้ดูก็คือว่าเมื่อพี่น้องกลับไปตรง menu bar นะฮะแล้วก็กดมาที่ Resource Hub นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะพาพี่น้องไปตรง Resource Hub เราเนี่ยอัปเดต ข้อมูลแล้วก็ Resource เนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่นสิ่งแรกที่น้องจะเห็นก็คือเป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยออกมา อันนี้พี่น้องก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะเห็นถึงเพลงที่ได้ถูก ปล่อยมานะฮะแล้วก็มีการนำเสนอนะครับผมในหลาย ๆ อย่างก็สามารถดูได้นะครับ จะอยู่ในช่องนี้หมดเลยนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือเราได้ใส่การสอนและเวิร์กช็อปซึ่งได้ถูกอัปเดตเป็นอย่างปกติ อย่างเช่น วิชาหัวใจแห่งการนมัสการ พี่น้องสามารถกดเข้าไปดูได้ ก็จะมีบทเรียนที่อยู่ออนไลน์ ที่พี่น้องสามารถที่เอากลับให้สมาชิกนั้นสามารถที่จะไปฟังได้นะครับ แล้วก็เราจะมีการ devotion นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบทเรียน devotion สั้นๆนะครับ เจ็ด นาที หก นาที ห้า นาทีนะฮะสั้นๆ ที่จะเตรียมทีมของพี่น้องนะครับ แล้วก็เรามี song tutorial นะครับ คือการสอนการเล่นเพลงนะครับใน เพลงที่เราได้ทำมาตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่นะฮะ พี่น้องสามารถกดเข้าไปดูตรงนี้ได้ แล้วก็มีการสอนร้องเพลงนะฮะในบทเพลงที่เราได้แปลมา เราจะมีทีมที่ช่วยในการสอนนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่จะอัปโหลดวิดีโอ resource ลงไป แล้วก็มีการพัฒนาทักษะต่างๆ ซึ่งพี่น้องก็สามารถกดเข้าไปดูได้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสอนตัดต่อวิดีโอด้วย CapCut การเต้นนะฮะ การร่ายรำนะฮะ การถ่ายภาพนะครับผมก็จะมี resource ตรงนี้ ซึ่งพี่น้องสามารถเอาไปพัฒนาได้บุคลากรนะครับ แล้วก็มีบทเรียนที่ได้ จัดทำขึ้นมา นี่เป็นบทเรียนของทีมนะฮะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นบทเรียนต่างๆนะฮะ ไม่ไม่ไม่ยาวครับผมก็สั้นๆ เราจะสามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้ มีทั้งภาคไทย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นภาคภาษาอังกฤษนะฮะ เผื่อพี่น้องอ่ามีกลุ่มคนอินเตอร์ในคริสตจักรนะฮะ ก็สามารถได้เขามีส่วนได้เรียนรู้ได้ แล้วก็ถึงรวมถึงทีมงานที่ Oasis เขาก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้ อันนี้ก็เป็นผลงานหนึ่งนะฮะของการรวบรวม Resource ต่อนะครับผม สิ่งที่เราได้ทำมาแล้วก็คือเป็น worship chord ผมอยากให้พี่น้องได้ดูตรงนี้สักนิดหนึ่งครับของ worship chord เนี่ยเมื่อพี่น้องกดมาเนี่ยเราจะเห็นถึงการรวบรวมบทเพลงคลังเพลงต่างๆ ที่เราได้จัดทำขึ้นมา ซึ่งพี่น้องเนี่ยสามารถเข้าไปใช้ได้ อย่างที่คือบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนคอร์ดได้ทันทีนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์มาก ถ้าเราไม่เอาเนื้อภาษาอังกฤษเราก็ซ่อนได้นะครับ ถ้าเราไม่เอาคอร์ดเลย เราก็สามารถที่จะซ่อนได้ แล้วก็สามารถสั่งโปรแกรม ปริ้นออกมาได้ทันทีนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราทำมา แต่สิ่งที่อยากจะแบ่งปันในวันนี้คือ พี่น้องเราได้ใส่ ฟังก์ชันใหม่ลงไปนะฮะคือการเตรียม ชีตเพลงนะครับเพื่อใช้ในรอบวันอาทิตย์หรือว่าในกลุ่มสร้างสรรค์ชีวิตซึ่งพี่น้องสามารถกดข้างล่างได้คือคำว่าชีตนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มเพลงได้สมมุตินะฮะพี่น้องกดเพิ่มเพลงนะฮะกดกดเพิ่มเพลงไปสามารถที่จะเลือกบทเพลงตรงนี้ได้ถ้าพี่น้องไม่รู้ว่าจะใช้อะไรก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้ในตรงนี้นะครับนี่ผมอยากจะ โชว์ให้ดูเฉยๆนะฮะอย่างพี่น้องเลือกเพลงแรกรากฐานมั่นคงนะครับมันก็จะปรากฏตรงนี้ขึ้นมานะฮะทั้งเพลงเลยนะครับถ้าพี่น้องอยากที่จะเตรียมชีตเพลงสักสามเพลงพี่น้องก็สามารถกดเข้าไปสามครั้ง นะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกเพลงลงไปได้อย่างชัดเจนนะฮะ นะครับ อ่า ถ้าแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าพี่น้องเนี่ยอยากจะปริ้นก็ปริ้นได้นะฮะแต่ถ้าเกิดไม่อยากปริ้นนะฮะอยากที่จะเซฟกระดาษก็สามารถกดคัดลอกข้างล่างได้แล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้เข้าไปนะฮะเขาก็จะสามารถเห็นข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับก็เป็นการพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาที่จะช่วยให้การนมัสการพระเจ้าในคริสตจักรในทีมนมัสการแล้วก็ในกลุ่มชีวิตเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ เดี๋ยวเป็นเป็นนี่เป็น resource อย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็เราได้มีการใส่กราฟิก template ไปนะฮะถ้าพี่น้องกลับเข้าไปดูเราก็สามารถที่จะกลับเข้าไปดูในอันนี้ก็จะเป็น กราฟิกที่เราได้ใส่เอาไว้ซึ่งพี่น้องก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเอาไปใช้ที่คริสตจักรได้อันนี้เป็นสี่สิบวันแห่งการนมัสการและอธิษฐานนะครับแล้วก็เราก็มี Media Archive นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปเปิดฉายต่อได้นะครับทุกๆอย่างก็อยู่ตรงนี้หมดนะครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็น Resource ที่เราได้จัดเตรียมไว้นะพี่น้องสามารถเข้าไป ดูได้นะฮะใน wam global dot online นะครับ